ไปพี่พาไปวิ่งฟาร์มพี่พร้อมแล้วพี่มีปืนแล้วพี่เก่งกล้าสามารถแล้วไม่ต้องห่วงเลยพี่ทดสอบการยิงก่อน
ไปพี่
ว้าย
ผมผมกำลังว่ายน้ำกลับบ้านพี่เจมส์
ปืนตะปูนี่มัน damage เท่าไหร่วะ damage สิบแปด
แม็กหนึ่งอะพี่ยิงโดนทุกเม็ดล่วงตัวเปล่า
แม็กหนึ่งยิงโดนตรงเม็ดร่วง
ใช่พี่ กดรัว
ไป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 มานี่ไอ้เนมเนมอยู่นะ
ผมกำลังว่ายน้ำกลับบ้านพี่เจมส์
เดี๋ยวพี่ไปรอรับน้องไอพี่อยากเอาพี่อยากงัดไอ้แก๊งเมื่อกี้คืนว่ะ
ผมได้พวก ผมอยากผมอยากงัดมันคืนอ่ะถ้ามีลูกลูกปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่แถวบ้านแถวนั้นเลยวิ่งกันอยู่สามตัวเดี๋ยวไปหามันก็ได้
จะลอยทำปืนหักได้ไหมลูกซองหักอ่ะ เราเอาปืนตะปูไม้แก้
ไป shotgun
ๆไม่ไม่ต้องเรียนนะพี่
งัดหน้า
มันต้องเรียนไป shotgun น่ะ
ต้องเรียนต้องเรียน
เอามีแต่เคาะใช่ไหมไม่ต้องเรียน
ปืนตะปูลูกยิงมันเลยเราแม่นกว่าพี่มั่นใจว่าเราแม่นกว่าน้อง
ทำแซบทำแซบผมผมผมกำลังวิ่งกลับบ้านพี่แป๊บนึง ขึ้นจากน้ำก่อนผมได้ผมผมได้เซตพี่มาคืนอ่ะพวกเสื้อผ้าแต่ไม่ได้ธนูเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ใช่วะเอ็งไปฆ่าใครมา
มันไม่เก็บพี่มันโยนทิ้งอ่ะพี่คิดดูดิ
โอ้โหมันหมิ่นเก
มิ่นิเกิน
น หมิ่นเกิน
มันโยนเสื้อผ้าพี่ทิ้งอ่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่เจอแก๊งมาแล้วพี่เหมือนพี่เจอจ่าลอยใช่ใช่ใช่ไอ้แก๊งเวรเนี่ยใช่ใช่จ่าลอยดักเอาแม่งข้างทางนี่มามานี่มานี่
เอาไว้พี่ เราไว้พี่เราไว้ เป็นตัวเปล่าวิ่งไล่ผม
ผมไม่มีลูกกระสุนธนูอ่ะผมต้องกลับบ้านก่อน
จ่าลอยมา
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ตามมานี่ใกล้ๆ มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า มามานี่จ่าลอย ทำไมกูต้องพูดเบาด้วยเนี่ย
กระซิบพี่เจมส์ ผมมีปืนแล้ว
ไกลเกินพี่ไกลเกิน
มันมันระยะ range สูงแค่ไหนวะต้องยิงใกล้ๆเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดู range ก่อน
มันต้องยิงไกลๆพี่
range อ่าหกเมตรโอ้โห range หกเมตรอีดอกตอง
ต้องใกล้เลยครับพี่
หน้าซ้ายจะร้อยหน้าซ้ายไปดูมาเลยจะร้อย
ตัวนี้พี่ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้
ตายตายตาย
ช่วยเดี๋ยวผมออกไปช่วยเดี๋ยวผมออกไปช่วยพี่ผมถึงบ้านแล้วผมถึงบ้านแล้ว
เก็บเก็บพี่เก็บเก็บ
ผมถึงบ้านแล้ว
ผมขาประตูเอ้ย
เฮ้ยไฟสั้นไฟสั้นไฟสั้น
มีปืนมีปืนพี่เจมส์
ล่วงนะล่วงแล้วล่วงตัวตายตัวตายตัวตาย
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไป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  โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะพี่
เจ็บเจ็บเจ็บตัวตายเจ็บแล้ว
เฮ้ยพี่เจมส์เจมส์เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยอันนี้ใครมันช่วยยิงตัวยิง
ล่วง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  มึงอยู่ไหนกูมาเอาของกูคืน
เอาเที่ยวมัน
เจ็บ อ้าพี่ดาวดาวตู้ตายแล้วเราพี่ไม่มีเลือดนะ อ้าพี่โคตรเครียดกับแม่งเลยถ้าพี่มีเลือดแล้วพี่จะฆ่าไม่ได้ตายลีกระเทยดอกทอง
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่เดี๋ยวยิงมันพี่ยิงมันยิงมัน
โอ้ยไม่ตาย
ไอ้แดมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
โอ้โหผมดาวพี่
อย่าไปยอมบ้านไอ้แดม
มัน มันมันปืนตะปูสองตัวเลยอะ มันลุมยิงผม
พี่เจมส์พี่เจมส์ข้างหน้าผมเป็นปืนตะปูพี่
เฮ้ยพี่มันมันมันก็แค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ยอมมันหรอกตามตบแม่งอีกรอบนึง
มันไม่สู้หรอพี่เมื่อกี้เนี่ย
เออมันสู้ไม่ได้พี่บอกแล้วเราคมกว่าปะโตไม่สุดท้ายเลือดพี่เหลือสองพี่เป็นพันก็อยู่ไม่ได้เมื่อกี้
ผมโดนปืนมาละ
อีเวนอีหมูเวน อีหมูเวน
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เอาพี่ เฮ้ยชื่อเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้น้องเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เออ
ล่อหมูกลับบ้านกัน
ไม่แอบตามมันบ้านมันผมเดาได้ว่าน่าจะอยู่ทรงทรงฮาร์เบอร์จากการที่ผมเห็นมันวิ่งนะ รอบแรกกับรอบสองมันน่าอยู่ทรงแถวฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์ชัวร์ๆเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งหาบ้านให้ไปนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งหาบ้านแถวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคาปืนเหรอ
เอ้ยครับของเดี๋ยวพี่ไป
ครับ
scout บ้านมันก่อนบิวตี้มาเล่น
พี่บิว พี่ต้องมาว่ะพี่
ผมรอคนวางเตียงให้อยู่เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป scout บ้านมันก่อน
ผมต้อง
แหนมมันยิงโคตรกากเลย
<laughs>
ไอเนี่ยมันยิงโดนหรือเปล่าปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
ผมโดนไปเม็ดเดียวพี่พี่ว่าผมมีกระสุนธนูอยู่สองนัดอะเมื่อกี้
พี่บิวพี่บิวพิมพ์หน่อยพี่
บอกแล้วให้เล่นออฟบ่อย
พี่เจอพี่เจอเรียวเวอร์ยิงเป๊ะหนึ่งเมื่อกี้พี่วิ่งเลยใช่ไหม
พี่บิวพิมพ์หน่อยพี่พิมพ์ในเซิร์ฟ
เก็บผมต้องไปหลอยฟาร์มเอาก้อนหินก่อนพี่เอาทำกระสุนธนูก็ยังดี
เอ้ยมามึงอะไรล่ะมาดิ มาดิแอร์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 โอ้พี่ตีลงมาสามรอบไม่ไม่ล่วงอีกกระเทยเอ้ย
มาแล้วพี่
อย่าร้อยเองทำปืนตะปูให้ได้เยอะๆดิน้อง
เฮ้ย
ๆบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ทำไปสามอันนะพี่
อันนี้พี่บิวปะ
สวัสดีรอบสวัสดีจ้าเฮ้ย
พี่อยู่ตรงฮาร์เบอร์ดีสิบสามอ่ะ
อ่าบ้านเราอยู่ตรง
อยู่
อี เก้า
อีเก้าอีเก้าพี่ขึ้นวิ่งวิ่งออกซ้ายมา
โอเคโอเคได้
แต่เราเดี๋ยวพี่ฟาร์มก้อนหินก่อนน้องพี่ต้องใช้ก้อนหินทำกระสุนธนู
เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุม
เองทำปืนตะปูให้ได้เยอะๆมันใช้อะไรบ้างวะ
เมื่อกี้มันเอา pickaxe พี่ไปว่ะน้องพี่ไม่ชอบมันเลยวะ
scrap สิบห้าพี่เหล็กเจ็ดสิบห้า
ใช้อะไรเจ็ดสิบห้านะ
scrap scrap สิบห้าพี่เหล็กเจ็ดสิบห้า
อ๋อ
พี่ลืมว่าตอนพี่วิ่งไปรอบเมื่อกี้ที่พี่โดนยิงตะปูยิงรอบแรกอะพี่มีไอ้ปืนเคาะแป้งอยู่นะพี่ลืมเลยพี่ไม่ได้เอาไปยิงหน้ามันสักทีหนึ่ง เดี๋ยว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 พี่ทำอาวุธก่อนปืนปืนงูสวัสด์พี่นำเจอแน่
โอ้วัยรุ่นฮาร์เบอร์โคตรเยอะเลย
ใช่พี่ ฮาร์เบอร์คนเยอะ จะฟาร์มก้อนหินยังไงไม่ไม่มีก้อนหินเลยวะ
เพิ่ง เพิ่งวิบใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่บิว แปลงตัวเปล่าลืมมาพี่
พี่ไปตัดไม้กัน
โอ้ยอย่างงี้ต้องชวนแม็กมามาเล่นแล้วสายแม็กมาเลยนะ
ผมผมหา หาฟาร์มแรกพี่เจม เนี่ยแบ็กมาใหม่คนหนึ่งอะพอดีเลยพี่บิว
มันจำกัดเท่าไหร่
พี่แหลมพี่แหลม
ห้าคนพี่ใช่ป่าวะ
ห้าห้าคนพี่เจมส์ limit limit กลุ่มอ่ะพี่ห้า
เราก็ทำบ้านสองหลังนี่จะไม่ยากเลย
limit ต้อง
เนาะ
ต้องหาแม็กมามาทำบ้านแล้วเงี้ยแม็กชอบทำบ้าน
ใกล้กันอะ พี่โทรตามเลยพี่บิว
จะเล่นเปล่า
พี่ตัดไม้ก่อน
เออเน้นเยอะ เน้นเยอะไว้ก่อนพี่เอารวยไว
เน้นเยอะพี่เกมนี้
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงคนยิงเรเวอร์จะร้อยจะร้อย
ใช่พี่
มีเสียงคนยิงเรเวอร์ใกล้แล้ววะ
ผมว่าใช่เหรอพี่
พี่สนใจนะนี่พี่สนใจนี่ พี่สนใจเลยพี่สนใจเลยพี่วิ่งใส่อย่างเดียวว่า
สามแม็กอะพี่ผมพร้อมเลยเลย
โอ้ไม่มีก้อนหินเลยว่ะเฮ้ย โอ้สามตัวไปแล้วจ้า
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
พี่เดมพี่แหลมสามตัวพวกนั้นแหละ
ไปแล้วจ้า
ล่วงสองตายหมด
เฮ้ย มาก้อนหินไม่ได้อะพี่เจมส์
โอ้ยวันนี้มีของเยอะโอ้
กลับเก็บไปก่อนพี่
เก็บกลับไปก่อน
กลับเก็บเก็บเก็บกลับกลับเก็บเก็บกลับเหมือนกันปะไม่เหมือนเลย
ไอ้เหี้ย
พี่มีของเลยเดี๋ยวพี่เก็บของกลับไปเก็บบ้านก่อนเนาะ
เราคุมพี่เจมส์เราคุมแถวนี้พี่
ผมขึ้นเดือดแต่ว่า
โคตรเดือดนะพี่
เดี๋ยวพี่ได้ของว่ะพี่ได้ของว่ะน้อง
ม้ามีที่ย่อยของปะไม่มีอะ อยากมีม้าสักตัว
ไม่มีพี่ไม่มี พี่เอามาขี่เหรอพี่
เอามาดูด
ฮะ
<laughs> เอามาขี่ดิ
มาร์คเอาไว้ขี่
เฮ้ย
ไอ้เหนียวไว้ดูด
โอ้ เฮ้ยเราหมูหน้าบ้านเนี่ยจะร้อย
ผมได้ปืนยิงปลามาพี่
ตายตายพี่เจมส์
โอ้ยเยี่ยวัยรุ่นโคตรเยอะ
ชาวบ้านชาวบ้านต้องเรียกเขาว่าชาวบ้าน กระสุนปืนตะปูที่ทำยังไงเดี๋ยวนะ
ใช้เหล็กพี่เจมส์
เหล็กใช้เหล็กอย่างเดียว
เอาเหล็กอย่างเดียว easy เลย
คราฟแค่สิบอะพี่ ได้ตั้งเยอะ
พี่ว่าเราจะรวยว่าวันนี้พี่เจมส์
รวย
<laughs> เราไม่ขอแก้แค้นใครขอแก้แค้นไอ้สามตัวนั้นน่ะพี่
พี่วิ่งล่าแม่งเลยตอนเนี้ยมาดิ
เอาแบบเอาแบบแตกสามอย่างเงี้ย
มาดิเนี่ยพี่เมื่อกี้พี่ประหยัดกระสุนปืนตะปูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองปรับ range มาก่อนว่าว่าไกลสุดมันแค่ไหนอะ พี่เริ่ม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 รู้แล้ว
ใครขี่บอลลูนมาวะ
จะอีให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเชิญแท็กดิตี้ก่อนไอ้เนี้ยเร็ว
พี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ในบ้านปะ
กำลังวิ่งกลับไปบ้านอยู่
พี่พร้อมแล้วน้อง
ผมผมมาลอย ผมมาลอยฟาร์มแร่แป๊บนึงพี่ผมกำลังกลับบ้าน ผมมาลอยฟาร์มแร่ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่กัน
เดี๋ยวพี่วิ่งเล่นเลยจะรอมาเสร็จแล้วตามพี่ออกมานะ พี่พากดหน้ามันเลยพวกเนี้ย
ได้พี่ได้
ไอ้เกียเจอไก่สามตัวเมื่อกี้ใหม่ว่ะโหเลือดพี่น้อยไปหน่อยเมื่อกี้เสียดายชิบหายเลยว่ะ
อีเก้าเนาะ
เราต้องไป บุกบุก Harbor พี่เราเจอแน่นอนถ้าบุก Harbor อ่ะ
พี่โดนมัน
ฮาร์เบอร์คนยังเยอะเลย
มันคุมพี่มันคุมอย่างนั้นอ่ะมันมันมันบอก
เอาเอามันดิเอามันดิ
มันเหลือมันบอกว่าตัวเองมัน
เออเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
พิมพ์รหัสประตูบ้านในดิสให้หน่อย
ไอ้จัดจัดเราพิมพ์พิมพ์หน่อยดิ
พี่แล้วพี่
แถวนี้คนโคตรเยอะเลยชาวบ้านชาวช่องกันเนี่ย
โอ้โหศพใครเกลื่อนหน้าบ้านแล้วนะ
เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้ยะเดี๋ยวยิงแม่งเลยดอกทองเนี่ย
อย่าอย่ายิงผมนะผมอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปเชิญพี่
พี่ไม่อยากยิงเด็กนะมันชอบแบบวิ่งมาใกล้ๆทำทรงอ่ะไอ้พวกเนี้ย
ไอ้สามแยกนี่มันพี่เจมส์ระวังขวาจากริมน้ำพี่ระวังนะ
พิมพ์มาแล้วพี่รหัสนะ
ใคร
เห็นคนใช่พี่ปะน่ะนั่นใช่พี่ปะ
ไหน พี่กระโดดเป็นกบอยู่น่ะ
เนี่ยพี่มันมีขวาจากริมน้ำอ๋อตัวเปล่า พี่บิวไหนผมเชิญ
มีป้อมลูกสองมั้ยเนี่ย พี่อยู่ในบ้านแล้ว
โอ้ ไม่มีอะไรเลยพี่
กระสุนพี่เยอะนะพี่พร้อมรบเสมอ
ผมกำลังไปกลับไปเชิญแคนพี่บิวก่อน
ใครดูอยู่รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่สับหมูก่อนน้องเหนียม
เซิร์ฟนี้ฟาร์มไงรวยอะพี่บิว
ฮะ
ใครยิงอะไรใส่พี่วะ
พี่บิวมา อ่าเข้าแคนพี่เข้าแคน
แหนมเสียยังเสียยัง
แต่พี่ผมกำลังออกไปพี่
เดี๋ยวลอยมา
ผมทำกระสุน
เดี๋ยวรอสองคนนั้นก่อนเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งโซนนี้เลยโซนฮาร์เบอร์โซนเนี้ย ไม่ยอมมันเนี่ยไม่ยอมมันเนี่ยเสียหายหมด
ไปพี่บิว
เมื่อกี้เกือบได้แล้วพี่นิดเดียว
เออเดี๋ยวพี่ตายตรงเนี้ยดูตูดพี่ดิพี่ตายโก่งตูดเป็นหมาเลยนะโอ้เลือดเหลือสองไม่พันก็ไม่ได้เลือดเหลือสอง
เราต้องไป Harbor พี่เจมส์เราเจอมันแน่
ไปน้องวิ่งไปทาง Harbor ดีกว่าไปเราจะได้ฟาร์มไปด้วย
ไปนะฮะ
นู่นนู่นนู่นพี่เจอสองตัวไม่รู้ใช่มันว่าวิ่งตรงถนนนู่น ไอ้พวกนี้ชาวบ้านอย่านะอย่าไอ้พวกนี้ชอบแบบวิ่งมาเอาหินมาทุบมันแซ่บที่หายเลย
ตัดเลือดเหรอพี่
ใช่แล้วมันเปลืองเลือดที่หายเลยนะ
เฮ้ย เสียงมัน
มันทำแซ่บนะรู้รู้ว่านั่นบ้านมันวะพี่ไอ้กลางน้ำมันอะ
มันไม่ใช่ฝรั่งไอ้ตัวนี้พี่
ไอ้ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมีตัวนึง
ขอเปิดเสียงกันแป๊บนึงโอเค
ไฮแมนผมว่าอยู่แถวศรีสะเกษนี่แหละดูแล้วเลย
ให้
<laughs>
รู้ไหมให้แมนเลยเนี่ยนะ
ไฮแมน
ไอ้เหม็นบอ
ให้แมน
ไฮแมนนะพี่ผมว่าไม่อยู่แถวนี้
<laughs> เจ็บผีตะเกะ
ความรักก็เหมือนลุงตู่รู้ว่าเขาไม่ต้องการก็ยังหน้าด้านที่จะอยู่เฮ้ย เฮ้ยซ้ายตัวซ้ายมีมีหอกตัวซ้ายมีหอกโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
พร้อมไหมไอตัวซ้ายมีหอกพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พอพี่พอพอ
ดำดำป่ะพี่
เอ๊มันรู้นะ กระสุนไม่ทะลุน้ำด้วย เดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวชาร์จจับไว้
เฮ้ยมีธนูยิงมาจากไกลพี่
สี่เมตรพี่สี่เมตรสี่เมตร
อุ้ย safe zone safe zone
เฮ้ยอย่าเข้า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 ถอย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 
safe zone ถอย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 
โอ้ย